ส่วนที่อำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ได้มีการค้นหาผู้เสพยาเสพติดเข้ารับการบำบัดฟื้นฟูคืนลูกหลานกลับคืนสู่อ้อมกอดพ่อแม่ท่ามกลางความดีใจของพ่อแม่นะคะจนหลั่งน้ำตาที่ลูกกลับใจเป็นคนดีค่ะ ผู้ที่หลงผิดติดยาเสพติดโผเข้ากอดแม่และก้มลงกราบเท้าแม่ที่มารับตัวกลับบ้านหลังจากผ่านค่ายบำบัดยาเสพติดเป็นเวลา 9 วัน 8 คืนตามโครงการค่ายพลังพร้าวพลังแผ่นดินคืนลูกหลานกลับคืนสู่อ้อมกอดพ่อแม่ที่ตำรวจพร้าวฝ่ายปกครองสาธารณสุขกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ร่วมกันค้นหาผู้เสพในพื้นที่ 7 ตำบลรวม 104 คนเข้าปรับเปลี่ยนพฤติกรรมด้วยความสมัครใจเลิกเสพยาซึ่งอำเภอพร้าวเป็นแหล่งพักยาเสพติดที่ลำเลียงมาจากจังหวัดเชียงรายและด้านอำเภอเชียงดาวเข้ามาพักก่อนที่จะนำส่งให้ลูกค้าในตัวเมืองเชียงใหม่ส่งผลให้พ่อค้ารายย่อยนำมาแพร่ระบาดในกลุ่มเยาวชนและผู้ใช้แรงงานผู้ที่ผ่านการบำบัดแล้วเจ้าหน้าที่จะติดตามพฤติกรรมอย่างต่อเนื่องและเข้าไปส่งเสริมด้านอาชีพเพื่อให้ผู้เสพสามารถดำรงชีวิตได้อย่างมีความสุขอย่างพอเพียงและเลิกเกี่ยวข้องกับวงจรยาเสพติดได้อย่างยั่งยืนขณะที่ผู้หลงผิดเสพยามานาน 5 ปีกล่าวด้วยความสำนึกว่ารู้สึกเสียใจที่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดทำให้พ่อแม่เสียใจและร้องไห้นับจากนี้จะรักแม่ให้มากที่สุดยืนยันจะไม่ยุ่งกับยาเสพติดอีกเด็ดขาดโอกาสนี้พลตำรวจตรีเกษมสรรบุญยการผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ได้มอบเกียรติบัตรแก่ผู้เข้ารับการอบรมเพื่อเป็นขวัญกำลังใจและเป็นเครื่องยืนยันว่าจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอีกพร้อมให้ข้อคิดว่าความรักของแม่ยิ่งใหญ่ ขณะคลอดบางรายคลอดยากหมอบอกว่าต้องเสียสละเลือดชีวิตแม่หรือชีวิตลูกแม่ทุกคนต่างบอกว่าให้เอาชีวิตลูกไว้ก่อนทำให้ผู้เข้ารับการอบรมถึงกลับน้ำตาคลอสำนึกในบุญคุณของแม่
สถานีตำรวจภูธรพร้าวหนึ่งในสถานีตำรวจที่ได้รับผลกระทบจากการทิ้งงานของผู้รับเหมาขณะนี้อาคารใหม่เหลืองานก่อสร้างเกือบ 40% พันตำรวจเอกปิยพันธ์ภัทรพงศินผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรพร้าวจังหวัดเชียงใหม่เปิดเผยถึงความคืบหน้าการก่อสร้างสถานีตำรวจพร้าวแห่งใหม่ว่าการก่อสร้างอาคารหลังใหม่ทดแทนหลังเดิมที่ใช้งบก่อสร้าง 17 ล้านบาทผู้รับเหมาได้ก่อสร้างไปแล้วประมาณ 60% แต่ขณะนี้ได้ทิ้งงานมานานหลายปีต้องใช้อาคารสำนักงานของชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านและสถานที่จัดแสดงสินค้าโอท็อปอำเภอพร้าวเป็นสถานีที่ทำการชั่วคราวปรับปรุงให้เป็นสัดส่วนจัดระเบียบให้ดูสะอาดตาบริการประชาชนให้ได้รับความสะดวกและความประทับใจส่วนห้องน้ำก็ต้องปรับปรุงใหม่ให้ดูดีจัดเป็นสวนหย่อมมีน้ำตกเพื่อความสวยงาม
ปรับปรุงนะครับให้เห็นสภาพว่า ถึงแม้ตัวอาคารเราไม่มีนะครับ สภาพในการบริการประชาชน หรือการปฏิบัติหน้าที่ในเรื่องการป้องกันหรือปราบปรามอาชญากรรมในพื้นที่โดยเฉพาะปัญหายาเสพติดนะครับหรือปัญหาอื่นที่เกิดขึ้นในพื้นที่เนี่ยเราก็สามารถปฏิบัติงานได้มีประสิทธิภาพเช่นเดิมหรือดีกว่าเดิมด้วยครับ